บ่อยไม่น่าจะดี
นั่นไง
นะครับมาอยู่กลางเวทีด้วยกันเลยขอเชิญ Tao มาเลย มา ชูมา นะครับนี่แฟนมากันเยอะขนาดนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้มาที่จังหวัดกำแพงเพชรพวกเรา
โอ้ สนุกมากครับวันนี้
ครับผม
ตั้งแต่ถ่ายรูปแล้วน้องน่ารักมากนะฮะ
น่ารักมาก
น่ารักตั้งแต่ไปเจอที่บิ๊กซีแล้ว
ครับ
ครับผมก็มาขอถ่ายรูปมา มีใครไม่รู้จักผมบ้างครับ
โอ้โหเยอะเลยเยอะเลย
เยอะเลยนะฮะ ต้องแนะนำตัวก่อนคือ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผม Tao เสนพงษ์เพียงพอนะครับหรือว่า Tao
ครับคนต่อไปน้องชายของผมเองครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม Kacha นนท์พลันครับ Kacha เอฟครับ
ดูแฟนคลับมากันเพียบเลยนะครับเนี่ยแฟนเขาเนี่ยพี่โด่งไม่มีสิทธิ์นะครับแต่ถ้าเกิดผมจีบติดอ่ะสิทธิ์นั้นก็เป็นของพี่นะน้อง
เดี๋ยว ได้ข่าวเพิ่งไปขอคนอื่นแต่งงาน
โอ้ ยกลับบ้านเลย
พี่โดง ต้องขอแสดงความยินดีด้วยครับพี่ชายครับผม
อ๋อได้ครับน้องครับโอ้ยินดีครับเช่นกันครับผมเช่นกันนานๆเดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวเป็นงานของ Tao Kacha บ้างแล้วกันนะครับ โอเควันนี้นะครับสองหนุ่มมาอยู่เราแบบนี้นะครับเดี๋ยวสองหนุ่มเขาจะมาสอนนะครับแฟนๆที่อยู่จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยร้องเพลงของชูและ3G
ครับ
พัทหน่อย
โอ้
ใช่ไหมครับ สอนได้ไหมครับวันนี้มาเป็นอาจารย์ด้วย
จะพยายามครับเพราะว่า นักร้องเกาหลีเขาร้องไว้ใช่
เอ โจเจร้องไว้
และเป็นคีย์ของผู้หญิงด้วย
ครับ
ผู้ชายเราลำบากแน่นอนก็เลยอยากให้ชาวกำแพงเพชรช่วยร้องด้วย
โอเคครับถ้าเกิดพร้อมแล้วครับพี่โด่งของมิวสิกมาเลยร่วมร้องเพลงไปกับ